การอุ้มทารกจับเรอ อุปกรณ์ 1. ผ้าอ้อมสะอาด วิธีการ การอุ้มจับเรอมีด้วยกัน 2 วิธี วิธีที่ 1 ท่านั่ง วิธีการ จับทารกให้นั่งตัก แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง ประคองที่บริเวณคาง แล้วเทน้ำหนักทารกที่มือข้างที่ประคองคางทารก และใช้มืออีกข้างลูบลงและขึ้นด้านหลังของทารก หรือตบเบาๆจนกว่าจะเรอ วิธีที่ 2 อุ้มพาดบ่า วิธีการ อุ้มทารกพาดบ่ามารดา จัดให้ทารกหันไปด้านใดด้านหนึ่ง มือด้านที่อุ้มประคองบริเวณก้นถึงด้านหลัง และเทน้ำหนักให้ทารกอยู่ชิดลำตัวผู้อุ้ม และมืออีกข้างหนึ่งลูบขึ้นและลงด้านหลังของทารก หรือตบเบาๆจนกว่าจะเรอ